สวัสดีพี่น้องวันนี้มากินเบียร์ใต้ต้นซากุระ <laughs> นี่สวยไหม เดี๋ยวลมมามันนะใบมันก็จะร่วงลงมาให้ให้เรา รวยรวยรวย พี่น้อง อัศหิ พี่น้อง กินใต้ต้นซากุระเดียว มาเที่ยวพี่น้องเอ้ยมาเที่ยว โอ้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 บวมบวม มันฟีดคำปาย แล้วมัน ลมมามันก็ร่วงลงมาให้เฮา เนี่ยร่วงลงมาใส่เฮาเนี่ย เฮาก็จะได้โชคดีมื้อนี้ถูกหวยรวยเบอร์ <laughs> ร่วงมันร่วงลงมาพี่น้อง